โรงเรียนเลิกเขาเป็นคนแรกที่ออกจากโรงเรียน วิ่งกลับบ้านอย่างรวดเร็วเพื่อทำอาหารให้พ่อกิน เงินในบ้านหมดแล้ว เขาอยากทำบะหมี่ห่อสุดท้ายให้พ่อกิน ทำเสร็จเขาดีใจจะนำมาให้พ่อ แต่เพิ่งจะก้าวเข้าประตูก็สะดุดบันไดล้มทันทีหม้อบะหมี่โคเอกลงบนพื้น ซุปร้อนๆราดหน้า ราดคอไปทั่วตัว เพราะแสบร้อนจนอดร้องไห้ไม่ได้ เขามองพ่อแล้วพูดว่าไม่เป็นไร เก็บขึ้นมากินได้ นี่เป็นบะหมี่มื้อสุดท้ายของพวกเขา ถ้าไม่กินก็จะหิว เปียวบ่าวถือเขาไปล้างในครัว แล้วหยิบขึ้นมาให้พ่อกิน กินเสร็จก็นวดให้พ่อ เมื่อเห็นผมพ่อยาวก็เอากรรไกรมาตัดผมให้พ่อ วันรุ่งขึ้นเพื่อเอแก้ปัญหาอาหารมื้อเย็น ระหว่างทางไปโรงเรียนเปียวบ่าวเริ่มเก็บขวด แล้วใส่ไว้ในถุง หลังจากเลิกเรียนก็ไปเก็บต่อ เมื่อเก็บพอแล้วเขานำไปขายที่ร้านรับซื้อ เจ้าของร้านถามว่ายังเด็กอยู่ทำไมถึงมาเก็บขวด เขาตอบว่าพ่อเป็นอัมพาตและแม่ก็เสียชีวิต ที่บ้านหมดเงินซื้ออาหารแล้วจึงเก็บขวดเพื่อหาเงิน เจ้าของร้านใจดีมากให้เงินเขาห้าบอง จากนั้นเข้าไปในบ้านและเอาผักมาให้เขานิดหน่อย